เรื่องลี้ลับที่คุณอยากรู้ เรื่องจริงจากอัลกุรอานและหะดีษ พบรายการพิเศษจากชาริอะห์รอมฎอนนี้ อิสลาม เรื่องจริงลี้ลับ รายการที่จะพาคุณไปเปิดเผยความจริงจากเรื่องลี้ลับ โดยอาจารย์อับดุลวะเฮดหวังประโยชน์
มนุษย์เชื่อในสิ่งที่เร้นลับร่างกายตายแต่ความเกี่ยวพันความเกี่ยวข้องระหว่างดวงวิญญาณกับร่างกายยังเกี่ยวข้องกันอยู่มนุษย์ทุกคนจะต้องผ่านซิรอตัลมุสตะกีมนี้ความกว้างของมันนะเส้นผมที่ผ่าออกไปแล้วเนี่ยเจ็ดแปดซี่ด้วยกันผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีอำนาจมากบัลลังก์ยิ่งใหญ่มากใครสามารถที่จะไปเอาบัลลังก์มาให้ฉันได้ภายในพริบตาเดียวของท่านเมื่อแมงมุมคิดว่าบ้านของมันช่วยเหลือมันได้แต่ท้ายที่สุดก็ช่วยไม่ได้อุปมาเดียวกันก็ไปเรียนรู้ชีวิตของตนเองเป็นบทเรียนตลอดชีวิตของคนเลยนะครับ